ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม
เบอร์
เบอร์ เก้าสิบแปด เสียเตี้ยครับกุมภาวาปี เค ซีครับ ซี เอส โปรเจกต์ครับ โปรเจกต์ทีมคะแนนรวม ห้าสิบห้า คะแนน ที่ไล่ตามมาติดๆครับ คู่ปรับคู่แข่งกันอยู่ตลอดเวลาชัยพิชิตเบอร์ศูนย์หนึ่งครับแดงปากคาดจากบึงกาฬครับ ห้าสิบสอง คะแนน ไล่มาติดๆครับทวีศักดิ์สายวงเบอร์ เก้าสิบสี่ปาท็อปครับ เก้าสิบสี่ เอฟ เอส ช็อปครับจากหนองหานไล่ลงมาครับเบอร์ สามสิบสอง อาจารย์โดบัวขาวครับบัวขาว motocross เพื่อนๆครับหยุดกิจกรรมทุกอย่างมาดูคู่นี้ครับเดือดจุดจุดเดือดของสกลนครรุ่นนี้ครับ เก้าสิบแปด ศูนย์หนึ่ง เก้าสิบสี่ สามสิบสอง
หยุด
หยุดนะครับเบอร์ห้าเสียบเข้ามาแล้วครับเบอร์ห้านี่จากอาอุทิศครับสุขสวัสดิ์จากขอนแก่น ศูนย์ห้านะครับตามเข้ามาติดๆครับ เก้าห้าศูนย์ อาจารย์ปีดาจากอุดรพี่น้องให้หยุดก่อนนะครับกิจกรรมทุกอย่างหยุดก่อนครับหัวใจท่านจะหยุดก่อนนะครับ
เก้าสี่ลงครับเก้าสี่ลงหรือยังครับเก้าสี่ไม่เห็นเก้าสี่
เก้าสี่ครับเก้าสี่ทวีศักดิ์
ลงหรือยัง
ทวีศักดิ์สายวงครับมาแล้วลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับลงแรกครับเอาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปครับ
นะครับสนามหงทองสามสิบสองอาจารย์โตบัวขาวนะครับแล้วก็มาปีดาปีดาครับจากอุดรธานีครับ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 เบอร์ไหนครับ
เก้าห้าศูนย์อาจารย์ปีดาครับ
อาจารย์ปีดาเข้ามาครับ
อาจารย์ปีดายังอยู่ครับแรงจะถึงไหมแรงจะถึงไหมครับอาจารย์โตบัวขาวรอเสียบอยู่แล้วอาจารย์โตบัวขาวรอเสียบอยู่แล้วครับศูนย์หนึ่งแดงปากคาดแดงปากคาดอยู่ไหนครับ
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งครับ
รอ
แรงแดงยังไม่ผ่านนะครับไปไปก่อน
เสือเตี้ย
เสือเตี้ยอยู่ไหนครับ
เสือเตี้ย
เตี้ยอยู่ไหนครับ
รอ
เสียบครับ
อาจารย์ปีดานะครับอาจารย์ปีดายังยืดอยู่นะครับโอ้โหครับดีอาจารย์ปีดาวันนี้ครับไล่ลงมาครับอันดับสองอาจารย์ปีดา
โดนหนึ่งก่อนหนึ่ง
อันดับสองเป็นหมายเลขเก้าสิบสี่อันดับสามหมายเลขศูนย์หนึ่ง เก้าสิบสี่
สองพันห้าสิบครับ
เยี่ยม
มาวาใส่ชุดส้ม
นะครับสี
ส้มๆนะครับ
เอา
ละครับมาแล้วคู่นี้
คู่นี้ครับเป็นคู่นี้คู่นี้ครับระวังระวังครับครับครับแดงแดงครับศูนย์หนึ่งครับศูนย์หนึ่งครับ เอาละครับแดงครับเก้าแปดครับเสือเตี้ยครับแดงบางคาครับเอาละครับสองกับสามพี่น้องดูแล้วนะครับแดงบางคาครับเสือเตี้ยขึ้นครับเอาละครับแดงบางคาปิดครับปิดครับปิดล็อกเข้าครับเสือเตี้ยไม่ยอมครับขวาเสือเตี้ยครับเสือเตี้ยเบียดครับเอาละครับปิดครับแดงบางคาตรงนี้หนีครับเอาละครับเสือเตี้ยไล่ไล่เสือเตี้ยไล่แล้วไล่แล้วครับไล่ต่อไปแล้วหายใจลึกๆครับเอาเข้าโค้งโค้งขวาอีกทีครับเตี้ยไม่ยอมครับเตี้ยต้องไล่แล้วเสือเตี้ยต้องไล่แล้วแดงบางคาต้องหนีครับนี่นะครับคู่นี้นะครับวัดกันแน่นะครับสนามนี้ใครจะเป็นหนึ่ง เอาละครับมาแล้วแดง
แดงบางคาก็ยังอยู่ครับ
เสือเตี้ย
ยืนลงไปนิดนึงครับไม่ยอมนะครับตอนนี้ไม่ยอมนะครับไม่ยอมแล้ว
กุม
มีหกหกนะครับเอาละครับ
บึงการ
ต้องหกนะครับแดงบางคานะครับ
ดูสอง
สองสาม
ดูสอง
สองสามดูสองสาม
โอ้ย
เอาละครับ
แต่
สีส้มจากวาปี
มาครับมาครับ
โอเคส้ม
อาจารย์ไม่ยอมครับผมว่าต้องต้องหนี ต้องหนีแล้วครับตอนนี้อาจารย์ปีดาอาจารย์ปีดาก็ไม่ยอมไม่ได้แล้วครับดูมาครับดูสองกับสามครับดูสองกับสามคู่นี้ครับที่ไหนก็ที่นั่นครับเอาละครับเสือเตี้ยเตี้ยจะเป็นยังยังอยู่ครับแดงมาครับติดติดเอาละยืนมาแล้วครับแดงมาครับต้องไล่แล้วตอนนี้ แดงมาครับต้องหนีแล้วครับตอนนี้ครับ ต้องหนีแล้วครับเอาเสือเตี้ยเสือเตี้ยขึ้นนำครับแดงมาต้องไล่ตามครับ ไล่ตามโอ้โห เยี่ยมกุมวาปีครับเบอร์เก้าแปดแปดครับวันนี้ครับ แดงปากคาดต้องไล่ติดๆแล้วครับตอนนี้ครับแดงปากคาดดูสองสามสามพี่น้อง จับตาดูสองกับสามครับเสื้อสีส้มกับเสื้อสีน้ำเงินนั่นแหละ สุดมันแล้วครับคู่นี้ แดงปากคาดยังแผ่วไปหน่อยครับโอ้โหเสือเตี้ย นะครับเสียเตี้ยจากกุมภาปีดีโอ้โห มาดีครับ แม่ขัดกันได้นะครับ เอาละครับ เก้าศูนย์ยังไปอยู่ครับแดงปากคาดต้องแรงกว่านี้ครับ แดงปากคาดต้องแรงกว่านี้ครับ แดงปากคาดต้องแรงกว่านี้ครับ อาจารย์โดมเบอร์สามสองเก้าสี่มาครับครับครับอาจารย์โดมครับ อาจารย์โดมโบขาวครับ เก้าสิบสี่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เสียเตี้ยยังเสียเตี้ยยังนำอยู่นะครับ เสียเตี้ยยังนำอยู่ยังนำอยู่นะครับ ยังนำไปอยู่นะครับ ยังนำอยู่นะครับเสียเตี้ยครับ เอาละครับ อาจารย์ปีดาแผ่วลงไปครับ อาจารย์ปีดาแผ่วลงไปครับตอนนี้ครับ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ อาจารย์อาจารย์ปีดาได้แล้วครับเข้ามาแล้วโอ้โหเสียเตี้ยดีมากครับโอ้ยลุกสุดท้ายด้วยเดิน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  เดิน เฮ้ยขึ้นคู่ขึ้นคู่ขึ้นคู่ ชายชายครับ ชายชายครับชายชายจับครับ ต้องชายชายจับครับตอนนี้ครับขึ้นคู่ครับ เอาละครับปีดา
หนึ่งสองมิลครับ
ขึ้นคู่ครับ ขึ้นคู่ครับ เอาละครับอาจารย์ปีดากับเสียเตี้ยครับใครเข้าครับ
ด้วย แดง แล้วก็หมวดเปิ้ลขอนแก่นนะครับ